วันนี้จะมาเสนอเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการหาบูทโช้คเด้อจ้ะ เพราะว่าของเก่าส่วนมากมันจะพังมา มันก็จะหาบูทยางหาบูทอะไรยาก อันนี้ผมก็เอาสายน้ำมันตัวนี้ ตัวใหญ่ๆแล้วก็มาตัด แล้วเองก็ มันจะว่างอยู่สักหน่อยนึงแหละแต่ว่าถึงเวลาก็ขันหนีบ หนีบปุ๊บ ยางมันจะแน่น พอดีเลยครับ เคยดัดแปลงอันนู้นอันนี้มันไม่ทนสายพวกนี้มันจะเป็นของรถ สายรถยนต์ สายไฮดรอลิกสายนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแล้วแต่ไส้แล้วแต่ขนาดครับทนดีครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ สำหรับ รถพ่วง หรือเอาไปดัดแปลงใช้ในโช้คมอไซค์ก็ได้ ขันหนีบเอาเด้อจ้ะนี่แบบนี้ มันจะตัดให้มันกว้างกว่าสักหน่อยนึง แล้วก็หนีบปุ๊บมันก็จะเต็มเบ้า จ้ะโอเคครับผมขอบคุณครับ ติดตามนำเด้อ